คุณาพรเสียงวิหคค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณความหักความแพงที่พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ลุงลุงย่าย่าให้หลานนะคะ ขอบคุณค่ะ
ฝากเด้อพี่น้องเด้อฝากน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะฝากไปลูกเป็นเต่าพี่น้องชาวจังหวัดโคราชนั่นเลยเด้อค่ะเอาบัดนี้นั่งย่าอยากฟังเพลงนี่เลย
เพลงหยังคะ
ตัวแฟนว่าจังได
โบแมนตัวแฟน
ตัวหยัง
เอ่อชีวิตเมียเช่า
โอ้ชีวิตเมียเศร้าตีมือเนี่ยเฮ้ยมาเข้ากับยายแท้
เมียเช่า
อักจวดเลยลูกหล่ะ
เสียงคนเหนือก็แลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป โอ้พี่ชายเมืองที่อายยอดรักขอบใจนักที่พี่เข้ามาฝากความน้ำน้องยอมกับเงินตราแม่นบ่จักดอลลาร์ก็พอได้กินการศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อย เลือกแต่คอยมาไปด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดร เสียงคนเหนือก็แลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเขามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายจากสิเฮ็ดจังได้พอได้เพิ่นอายุ เสียงคนเหนือก็แลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบอกฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายจากสิเฮ็ดจังได้พอแม่เพิ่นพาอยู่ เสีย คนเหนือแมลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกนั้นว่าปาลาก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่มีเงียบก็พากันเว้าไป
ขอบคุณแม่เตือนด้วยนะคะ
ขอบคุณคุณแม่เตือนด้วยนะคะ
เอ้าขอเสียงคนไม่มีผัวหน่อยแล้ว อาสะซัวพี่น้องคะจบลงไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชีวิตเมียเศร้าหลานลองแม่เล่าเต้นนะคะ
คุณยายจ๋าคะ
ว่าไงคะลูก
วันนี้พ่อไม่ขึ้นเวทีกับลูก
อืมพ่อไม่
สงสัยจะไปเต็นท์พ่อแม็กซ์สุริยา
เอาแล้วพ่อไปทำไมเต้นพ่อแม่
ตั๋วลูกว่าจังไร จึงเลยไปกินเหล้าทุกวัน ในยามพ่อนั่งกินกันพ่อบอกลูกคนนี้จังใด เอาพ่อแม็กบังหน้าแม่นบอ หรือเอาพี่แพ้วบังใจ ถ้าบอลูกตูนอาอายก็อยากย่างหอยนะเด้อ นี่ไม่มีสัญญาณตอบรับซะด้วย ขอบคุณค่ะ
อ่ะพี่น้องค่ะสำหรับคนใดที่สิท้ายรูปกับหลานและพี่น้องเนื้อหลานจะออกอ่าช่วงรับเรื่องต่อก่อนอยู่ด้วยพี่น้องเรื่องมือนี้เสนอรับเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นในเรื่องเฉลยอารมณ์นะคะพี่น้องคะอ่ะลูกหลานจะให้ย้ายเป็นผู้เปิดตัวพี่แพ้วหรือลูกหลานสิเปิด
ลูกหลานซีเปอร์จ้า
โอ้ยหลานจะเปิดอ่ะเปิดตัวเลยลูก
ช่วงเวลาต่อจากนี้ เอาใหม่
<laughs> ต่อจากนี้
ช่วงเวลาต่อจากนี้ ขอเชิญพบกับ ฮะ นางเอกสาวดาวจรัสฟ้า พี่แพรวธิดาเสียงวิหคค่ะ
อ่ะสวัสดีพี่น้องครับม้วนๆกับคอนเสิร์ตช่วงสุดท้ายค่ะ